ครับผมโอ้ย ผู้ใดมาขับเวทเขียวอีกนี่ครับ
คือก็แปดแปดมาเลย จาน
ฮะ
เขาเรียกไม่ผิดคือก็แปดแปดมาเลย คือมันแกนบอก
แกน ให้เราเอาอีกจักป๋อง <laughs> เอ้ยครับ ไอ้เจ็ดหาพนานะครับล่องเวทเขียวครับ โอ้ ก็คือเว้ย
คือของเราเนี่ย
เออ เนี่ย
บอกเราแล้วเราจะเองก็ไม่
อ๋อ บ้า หน้างานมั่งกันแท้ครับสามคันกำลังสีแล้วนะครับผม โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยบ่ได้บอกแล้วเหยียบลงอีกเว้ย เฮ็ดแนวนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ไอ้ไอ้ไอ้ เอาเอาอีกเอาอีก เออ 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 เออ
เราไปบอกเราหันเราจะเข้าใจว่าพรได้
ให้เล่าไปหม่างผุนมันจังเข้าใจความรู้สึก อีเด้ บอกเขาว่าหม่างเลย ให้เราหม่างเบิ่งเราเสียวขึ้นไปยังไง นะ มาแห้งแท้เอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย แรงเหลือๆ
ไปหลุดเลยพี่น้อง
โอ้
ถอยเลยถอยถอยออกเลย
รถเพิ่นบ่อยู่นะครับเพิ่นก็เลยรับงานให้พวกผมมาเฮ็ดนะครับผม
เอา
เสียเขียวอยู่ครับ
เจ้าของ เอฟ เจ็ดห้า ตกงาน
เอ้ย เอ้ยรถจังได้มาแห้งนะครับ โอ้ มันยังเหลืออยู่นะเสียวสองใบเมียด
จับไปได้เลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ยแรงดีไม่มีทรยศ
โอ้เวทเขียวคือแห้งแต่ว่า
อุ้ย
มือแห้งออก
รู้สึกว่าสิแห้งก็ซุมื้อเด้อมื้อนี้
ปวดเวทว่างนี่เห็นเฮ็ดยังอยู่บนโอ้ย
เอ้ยตัวนี้มาทานตัวนั้น
เออ
แรงดีไม่มีทรยศมัน แม่เติมน้ำมันปั๊มได้นอมันนี่ก็เป็นเสียงแห้งนอ เออ เออ เอา โดดไปแล้วครับ รถโดดคนดีดไปแล้ว <laughs> เอา ร้อยเกียร์สองพร้อมครับบาทเฮ็ดดี
ร้านเก็บของก็ได้ ก็แล่นเลยเนาะ
ได้แต่ผิวๆไปนั่นแหล้ว เอ้าดันจะสองกะลีครับบาทเอ้า
เอฟสองครับเอฟสอง
เอ
เอฟสอง
อ
ใช่ล่ะห่อมาฝากอยู่บ่ กินได้แต่ปากเจ้าของก็มาเลยบัดนี้ ใส่ ของหน่อยของแหน่ก็ยังบ่หิวอ่ะ
อยู่ในกระติก โอ้ยบ่เห็นรถครับ
โอ้ควรรถมาไว้มีด
โอ้ย
ใส่ละรถบาท
สายผู้ใดมาเปิดคอนเสิร์ตมาดัก เอ้ย เอ้ย
โอ้ยเบิร์ดครับรุ่นนี้โอ้ยเบิร์ด ไอ้ถามว่ามาซื้อเราแห้งกูยังแปดแปดมา
เออ เออเออ เอ้ย
ถอนเป็นถอน
คอยว่าบอกเราไปหมั่งคันแน่ขั้นลมโพน
ยังสิคากว่ายังแล้วหนูแตกออกเป็นปุ่มเลย
ไป ไปบอกเรานี่ไปหมั่งขั้นลมให้มันกันเฮ็ดก็ได้
เอาล่ะติว
ไปรถ
อืม
อืมมันบ่เป็นหยังดอกบ่บ่ได้ สู่สร้างเดียวได้นี่ เนาะ
เวลาตัวนี้นะมันสุด
เออโหดเบิ่งเบิ่ง เบิ่งคันเร่งเบิ่งคันเร่ง
เอาไปจนคิวลงเนาะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เออเออ เออเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ไล่การไล่การ
คันแห้งคือมื้อนี้ข่อยปันให้หกสีมาเฮ็ดงานกับข่อย
ฮะ
ข่อยเอาสี่
เออ
ให้คันนี้เอาหกโลด เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ เอ้ยเอ้ย <laughs> ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วเอ้ยพูด ไปแล้วครับผม ส่วนเวทม่วงจักโซเฟอร์มาแต่ไสพี่น้องเอ้ย โอ้มีการเก็บใหม่อีกเฮ็ดดี สบายอุล่าละเฮามีโซเฟอร์ล่ะ
โอ้เอาละว่าเอาใกล้ๆกล้องเนี่ยบ่ได้สู้
<laughs> ไปแล้วครับ
โอ้ครับดีครับดี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี อ้าวพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับ